หนีบ่พ้นเรื่องข้าวดอกพี่น้อง เฮ็ดคลิปก็ได้ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาดูข้าวเหนียวดำลืมผัวที่ยายธรเฮ็ด ปีนี้ก็เฮ็ด อันนี้ภาพคือปีที่แล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวดำลืมผัวเป็นข้าวกลางต้นสูงบ่ล้มคือกัน มาเบิ่งฮวงนี่ตอนถอกมาใหม่ๆ พี่น้อง ก็จะมาโพดมาโพคักแท้ เบิ่งแหน่ เอาคืบทาบใส่พี่น้องเลย คืบไปจนฮอดดาวอังคารพู้นนะ ยายธรเฮ็ดปีที่ 3 ปีนี้ติดใจแฮงค่ะพี่น้อง เป็นข้าวก่ำที่ใบเขียว แต่ว่ากกเขาสิแหล่ๆ ถอกรวงมาบัดแก่เม็ดเขาสีดำเด้อพี่น้อง เม็ดข้าวเปลือกเขาสีดำ ในก็สีดำนะ ฟังแต่ว่าข้าวก่ำโลดค่ะ เห็นบ่ งามแฮง คันสิถิ่มแนวก็จั่งใดมาโพดมาโพคักแท้ เฮ็ดจั่งใดก็มางาม เอากะด้อกะเดี้ย ตอนนี้ยายธรดำแล้วได้เดือนหนึ่ง ตอนนี้เด้อ อันนั้นภาพที่ออกฮวงเป็นภาพปีที่แล้วเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ ดำได้ 1 เดือนแล้ว อัตราการแตกกอกับกลางๆ เด้อพี่น้อง มาเบิ่งเหง้าของเขาค่ะ เหง้าของเขาก็สีดำๆ ดำๆ แหล่ๆ ล่ะ ตรงก้านคอกีบเขาก็สิติดดำนำอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องนี่นะ แตกกอบ่ได้ใหญ่แฮง ผึคือจั่งข้าวใหญ่เด้ แล้วก็ไม่ได้เล็ก แตกกอกลางๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดกลาง บ่ได้ใหญ่แฮง บ่ได้น้อยแฮงค่ะพี่น้อง สำหรับสายผู้ใดมักกินข้าวสีดำหั้นนะพี่น้องนี่นะ แนะนำเลยพี่น้อง ยายธรว่าเฮ็ดพันธุ์นี้ก็บ่ผิดหวัง เห็นบ่ ตอนนี้ได้ 1 เดือนแล้ว กำลังทยอยกันแตกกอค่ะพี่น้อง ติดตามเบิ่งว่าปีนี้สิฮวงงามคือปีกายบ่ ฮวงยาวๆ เหมือนปีกายไหมพี่น้องนี่นะ เอามาสู่พี่น้องเบิ่งหลายสายพันธุ์ มีอีกหลายสายพันธุ์ติดตามอีกค่ะพี่น้อง ยายธรสิทยอยเอามาสู่ตุ๊เจ้าเบิ่งล่ะค่ะ เบิ่งในปีกายแน่ โอ้ย โพดโพคักในแต่ละฮวงพี่น้องคะนี่มา บาดเพิ่นก้มลงมาก็สีออกสีม่วงๆ จักหน่อย บาดนั้นก็เริ่มดำค่ะ เขาแก่เต็มที่เขาก็เม็ดดำค่ะ